สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะคลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คสภาพอากาศ10 วันข้างหน้ากันค่ะตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 พฤศจิกายนนะคะจากโมเดล ECMWF พร้อมกับพยากรณ์ฝนรวมทุก 24 ชั่วโมงค่ะ 10 วันล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะจัดทำโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอกำลังใจจากทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศ 10 วันข้างหน้านะคะตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 พฤศจิกายนค่ะจากโมเดล ECMWF ในช่วงวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ค่ะ เริ่มลงมาปะทะอากาศร้อนชื้นจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในระยะแรกค่ะและหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลง 3-5 องศาค่ะ และในช่วงวันที่ 10 ถึง 16 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นก็ยังคงลงมาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะจึงทำให้อุณหภูมิพื้นราบเย็นถึงค่อนข้างหนาวเลยค่ะส่วนตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวกับมีลมหนาวพัดแรงนะคะส่วนภาคใต้ฝนหนักจากร่องมรสุมค่ะ ในวันที่ 17 พฤศจิกายนจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ลงมาปกคลุมอีกครั้งค่ะจึงทำให้อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องแต่ก็ยังมีฝนตกได้บางพื้นที่ค่ะจากลมสอบของลมตะวันออก ส่วนภาคใต้ฝนหนักจากร่องมรสุมต่อเนื่องค่ะ อันหนึ่งภาคใต้จะมีหย่อมโลกำลังแรงนะคะเคลื่อนเข้าแนวจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีประกอบกับร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านต่อเนื่องค่ะจึงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมมีกำลังแรงในช่วงวันที่ 10 ถึง 17 พฤศจิกายนค่ะ ก็ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ และตอนนี้เรามาดูพยากรณ์ฝนรวม ทุก 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุกันนะคะในช่วงวันที่ 7 ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะในช่วงวันที่ 7 ถึง 16 พฤศจิกายนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกๆค่ะในช่วงวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายนนะ หลังจากนั้นฝนเริ่มลดลงและอุณหภูมิทางตอนบน ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะเริ่มลดลงด้วยค่ะ ภาคอีสานเนี่ยจะลดลงประมาณ 3-7 องศาเซลเซียสเลยค่ะ พื้นราบอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวหลายพื้นที่ค่ะ เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ต้องระวังการตากผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ที่อาจจะทำให้เสียหายได้ หลังวันที่ 9 พฤศจิกายน แสงแดดดีค่ะ เมฆน้อยระวังรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้เมื่อลมหนาวแรงขึ้น ฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และยังตกต่อเนื่องนะคะ ต้องระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงขึ้น พี่น้องชาวเรือชาวประมงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย